เบื่อไหมที่มีการแจ้งเตือนจากเว็บบราวเซอร์เด้งแจ้งเตือนอยู่บ่อยๆ ถ้าหากว่าคุณเบื่อหรือว่ารำคาญ รับชมวิธีการปิดการแจ้งเตือนนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเว็บบราวเซอร์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเว็บตัวนี้นะ อันดับแรกค่ะ ก็ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ กดแตะไปหนึ่งที่ จากนั้นเราจะได้หน้าตาการตั้งค่านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนหาคำว่าแอป หรือว่าตัวจัดการแอป หรือแอปพลิเคชัน และการอนุญาตก็คือตัวนี้นะคะ ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมกดแตะไปที่ตัวจัดการแอป ของแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะ ของเครื่องน้ำเนี่ยก็จะมีวิธีการให้กดหลายขั้นตอนนิดหน่อย พอเราได้หน้าตาของแอปที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนหาแอปเบราว์เซอร์นะ แอปเบราว์เซอร์ โอเค ถ้าเจอเบราว์เซอร์แล้วให้กดแตะเข้าไปที่เบราว์เซอร์ค่ะ ปึ๊บ จากนั้นเราจะอยู่หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมหาคำว่าการแจ้งเตือน หาคำว่าการแจ้งเตือน พอเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งที่ จากนั้นทุกคนจะสังเกตได้ว่าการอนุญาตการแจ้งเตือนเนี่ยเปิดอยู่นะคะ การอนุญาตการแจ้งเตือนเปิดอยู่ ให้ท่านผู้ชมกดปิดค่ะ พอเรากดปิดนะคะท่านผู้ชมต่อไปนี้ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนของเบราว์เซอร์เด้งขึ้นมาให้เรารำคาญหรือว่ากวนใจเราอีกสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ